สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรับอรุณกับข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรสที่นี่ครับเจอวันนี้ศุกร์แล้วเหรอ
ะ สุกแล
สุกแล้ว
ศุกร์
้ว
22 กันยายน
อืม
พุทธศักราช 2566 สัปดาห์หน้าอีกสักประมาณสัปดาห์เดียวก็จะพ้นเดือน 9 เข้าสู่เดือน 10
โอ้โฮ
ไวเนาะ
11 12 หมดปี
อุ๊ย
ไตรมาสสุดท้ายอืม
สุดท้ายแล้ว มีอะไรจับไม้จับมือเต็มไม้เต็มมือหรือมีอะไรฟรีๆจากรัฐบาลบ้างหรือยัง <laughs> เดี๋ยวก็จะทยอยกันไปหลังจากท่านนายกเศรษฐากลับมาเดี๋ยวจะมีอีกหลายภารกิจตั้งผบ.ตร.ใหม่
เออ ครับ อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็จะมีการแต่งตั้งอะไรอีกมากมายก่ายกองนะครับขยับมาที่เรื่องราวของชาวบ้านแบบเราๆท่านๆกันก่อนคนร้ายโจรขโมยเศรษฐกิจเนี่ยมันบางมุมมันอาจจะดูดีแต่บางมุมส่วนใหญ่มันยังไม่ดีฮะไม่ดีโจรขโมยเต็มเมืองรอบนี้ตำรวจสามารถจับโจรมาฉกทองคุณยายได้สุดท้ายเอามาเผชิญหน้ากันเอามาเจอหน้ากันมาขอขมาคุณยายเลยถึงต้องถามว่ามาทำยายทำไมเส้นนี้มันคือสมบัติชิ้นสุดท้ายของยายแล้วฮะ
อืม กับ ทางเดียวต้องปิดวาล์วเพราะถ้าไม่ปิดวาล์วมันก็ยังคงพ่นแก๊สออกมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
ปิด ใช่ฮะเพื่อนๆคือเพื่อนในตลาดเหมือนกันใช่ไหม
อืม ใช่
เพราะดีมากจริงๆ
โอ้โฮช่วยกัน
แล้วเขาตลาดนี้เขาดีนะเขามีถังดับเพลิงนะ
นะ
เออ
ระบบดีฮะ
อันนี้ดีมากเลยค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เหมือนเป็นคืนแห่งไฟอีกจุดหนึ่งไฟไหม้เหมือนกันฮะเป็นเหตุระทึกกลางดึกแถวแถวจังหวัดสมุทรสาครครับหลอนขนาดไหนหลอนเพราะว่าโรงงานแห่งนี้ประมาณสักโอ้เป็นหลายไร่นะสปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเมื่อคืนนี้ไฟไหม้ครับสปอยเลอร์
อืม
อยู่แล้วกับรายการกีฬาอมรินทร์มีแล้วนะคุณผู้ชมสนุกมากด้วยอย่าลืมดูนะคะหลังจากจบรายการแล้วนี่แหละ
ครับ
เมื่อสักครู่ขอต่อเนื่องแล้วกันเห็นหน้าท่านนายกแล้วขอยังอยู่ที่เรื่องราวของการเมืองอีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับรัฐมนตรีคลังขออภัยรัฐมนตรีกลาโหมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
บิ๊กจินเหรอ
คุณสุทินคลังแสงค่ะได้สอบถามเรื่องเรือดำน้ำพี่ต้นพูดตลอดเลยว่าไอ้เครื่องยนต์ที่มัน
อยากจะเอาไปประกันตัวอิงฟ้าแฟนสาวครับงานเข้าน้องอิงฟ้าเลยนะครับครั้งนี้เพราะว่าน้องอิงฟ้าเนี่ยโดนคดีโอนเงินทิปคือสั่งของเขาแล้วโอนเงินแบบไม่ใช่คือไม่ได้โอนจริงอ่ะ
เหรอ เอาแล้วเขายังรับงานได้ปกติไหม
ค่ะ
อ้าวเขาก็ทำงานตามปกติ
ทุกวันนี้
ไม่แต่ว่าเขาก็ยังไปเดินแบบ
แหละ
ผมก็ยังเห็นอยู่ในออนไลน์อยู่เนี่ย
ยังขึ้นเวทีอะไรนะ
คนละอิงฟ้า
อ้าว
<laughs> ชื่อเหมือนกัน
โอ้ตกใจ
น้องอิงฟ้าคนนี้ก่อเหตุคุณผู้ชมคือสั่งของเสร็จปุ๊บเนี่ยโอนเงินทิปไปปรากฏร้านเขาแจ้งความนะครับถูกจับตัวตำรวจตั้งค่าหัวประกันตัว 3,000 บาทแล้วทีนี้แฟนหนุ่มที่ไปด้วยกันไม่มีตังก็เลยตัดสินใจไปตระเวนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ฮะเพื่อจะหาเงิน 3,000 ประกันตัวอิงฟ้าครับ ดูภาพจากกล้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงนะ
คุณผู้ชมเป็นพยานแล้วเนาะ
พวกเรา ช่วยกันห้ามกันหน่อย ใจเย็นๆกันหน่อย ใจคอไม่ค่อยดีเลยช่วงเนี้ย
ครับเห็นหน้านายกนิดเศรษฐาเห็นบริษัทเขาแจกโบนัสจุกๆแบบนี้ผมว่าเป็น
ค่ะ
ฮะ
โจทย์ใหญ่ของนายกนิดด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโบนัสปีหน้ามันก็ต้องมาจากผลงานนโยบายของท่านไง
จริง
มันต้องเยอะกว่าเดิม
สิ้นปีนี้มันอาจจะคาบเกี่ยวจากผลงานของรัฐบาลชุดเก่าด้วย
ค่ะ
ฮะ
นะครับแต่ปีหน้าเนี่ยมันต้องเป็นผลงานของนโยบายนายกนิดเศรษฐาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทำยังไงเศรษฐกิจจะดีบริษัทต่างๆจะมีผลประกอบการดีจนเอาไปแจกเป็นโบนัสให้พนักงานหรือว่าขึ้นค่าแรงได้เพราะนั้นเนี่ยนายกเศรษฐาหลังจากนี้สำคัญมากเลยนะครับดูภารกิจของท่านหน่อยตอนนี้อยู่ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้พูดคุยกับอีลอน มัสก์
เฮ้ยได้เจอกันยัง
ได้เจอกันแบบ video conference
อ๋อแต่ก็ได้คุยกันนะ
เป็นการพูดคุยแบบผ่าน ได้คุยกันเป็นการส่วนตัวนี่เห็นไหมบนหน้าจอเ
ว้าว
ไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาเหมือนไปประชุมแบบระดับจักรวาลเลยอะเพราะเมื่อวานนี้ท่านนายกเศรษฐาเจอใครเจอประธานฟีฟ่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
ห็นไหม
อุ้ยแล้วท่านดูบอลอยู่แล้วด้วยนี่
โล
ฟังข่าวนี้ให้จบนะ
อ๋อ
แล้วฟังข่าวนี้ให้จบเจอประธานฟีฟ่ายิ้มแย้มแจ่มใสส่งกันไปมาไปไปมามาอยากจะเป็นเจ้าภาพจัดฟุตบอลโลก
ฮะ
ฮะ
เราจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดฟุตบอลโลก
อุ้ย
เฮ้ยไม่ตื่นเต้นหรอวะ
เดี๋ยวปกติเจ้าภาพที่จัดเนี่ยอ๋อ
อะไรวะ
เขาต้องเคยไปหน่อยไหม
รู้แล้ว ถ้าเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ไม่เป็นไร มีตะคุณดู อะไรนะที่เพิ่งเป็นเจ้าภาพบอลโลกอะ
ซาอุเหรอ
ตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางอะ
เขาโคตรรวยอ่ะ
เป็นไรไปเดี๋ยวเราตั้งหลักกันแต่ตอนนี้
<laughs> อ๋อแต่ข้อดีคือถ้าเราเป็นเจ้าภาพเราจะได้ส่งทีมเข้าแข่งขัน
อัตโนมัติเราได้เตะบอลอัตโนมัติเลยไอ้ประเทศนั้นนะผมลืมชื่อประเทศอะไร
ประเทศอะไรนะเป็นเจ้าภาพอ่ะ
ที่เป็นเจ้าภาพบอลโลกอ่ะ
กาตาร์
กาตาร์กา
อ๋อกาตาร์
เขาก็ไม่เคยไปแตะบอลโลกเลยแต่ตอนนี้มีเงินจ้างผีโม่แป้งได้
ตาร์ ทำได้
ครับ
สร้างสนามกลางทะเลทรายได้
เราทำได้
เราก็ไม่เคยไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแต่หากเรามีเงินเราก็จ้างผีโม่แป้งได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกได้
ครับ
ปีไหนเหรอ
คำถามแรก
10 ปี
อ๋อ 10ปีข้างหน้า
ไม่ใช่ตอนนี้ 10 ปีข้างหน้าเป็นแผน
พี่ต้นจะยังอยู่ดูทันไหมเนาะ
ผมมาอยู่คุณจะไปก่อนหรือเปล่า
นึกว่าจะจัดเร็วๆนี้เพราะจะถามว่าเอาตังค์จากไหน
นั่น
ตอนนี้ยังตอนนี้แจกโบนัสกันไปก่อน
ตอนนี้เอาตังค์ดิจิตอล10,000
เอาให้ได้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
ดูท่านนายกเศรษฐาและท่านนายกเศรษฐาโชว์ action สนุกสนานเหลือเกินฮะ
ยอดอ่ะ
นึกว่ามีแค่บางประเทศ แล้วบางประเทศที่ชนกันสนั่นหวั่นไหวทุกวี่ทุกวันเลย
และอันนั้นน่ะคือทั้งเจ็บทั้งตาย
ค่ะ
แต่อเมริกาชนแค่ไฟลุกท่วมเท่านั้นเองนะฮะขยับกันมาบ้านเราประเทศไทยจำโจรเหนียวไก่ได้ไหมเหนียวก็เหนียวไก่ขโมยเหนียวไก่ในตำนานว่าสถานแล้วแต่ว่ารอบนี้ชลบุรีสถานกว่าไก่ทอดก็มีข้าวเหนียวก็มาแต่ไอ้โจรนี้ไม่เอาสักอย่างเลยแล้วมึงมาเอาอะไรขโมยตะกร้าเอาเงินไปใช้เลยต่อหน้าต่อตากล้องวงจรปิด
ขโมยเหนียวไก่ ค่ะ
ครับอ่ะพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาร่วมแสดงความยินดีกันหน่อยบริษัทที่คุณผู้ชมทำงานอยู่ประกาศโบนัสกันแล้วหรือยัง
ครับ อะไรวะ
เฮ้ย
ถ้ายังไม่ประกาศให้ดูบริษัทนี้เป็นตัวอย่างล่าสุดเตรียมแจกโบนัสพนักงานเกือบ5เดือนยังไม่นับรวมเงินพิเศษที่เพิ่มเข้าไปอีกซึ่งทุกคนจะได้รับเท่าๆกันครับ
เศรษฐกิจดีเหรอ
เฮียวัดบ่ายโมงเฮียตีบ่ายครึ่ง เอาเส้นเล็กน้ำใสหนึ่งค่ะ
ช่างให้ผมหน่อยเอาหมดนี่เลยได้
เจ้าค่ะอัพมานะ
ธนาคารไทยเครดิตทุกคนคือคนสำคัญ
ใหม่วาสลีนกลูต้าสมาร์ทครั้งแรกเซรั่ม booster จากวาสลีนผสาน 5%ไนอาซินาไมด์และวิตซี ซึมลึกช่วยจัดการต้นตอผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูกระจ่างใส ผิวดีเต็มที่ที่สุด ใหม่วาสลีน
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
Romancing อิตาลี 23-30 พฤศจิกายนนี้ บินไปกับนันทขว้างศิลาสุนทร ดูศึกใหญ่ เอซีมิลานปะทะ ฟิออเรนติน่าช็อปแบรนด์ ขับเฟอร์รารี่ ล่องเรือ ดื่มด่ำในย่านเก่า โทรด่วน 087-347-3111
The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by Escola
โครงการ The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by Escola นะคะ เปิดโอกาสให้กับทุกคนเข้ามาเป็นตัวจริงของวงการนี้ ใครจะได้เป็นที่หนึ่งในสายอาชีพเซ็นสัญญาจริงทำงานจริงด้วย จะเป็นใครติดตามได้เลยนะคะ ในรายการนี้
The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by Escola ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกา
The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by Escola.
กำลังรีบไปค่ะ
เบลล่า สคริปต์ใหม่
ดื่มแบรนด์มา
จัดหนัก 2 ขวดรับสแตมป์21 บาท ถึง 23 กันยายนนี้หรือสั่งเลยที่7 Delivery
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ก่อนจะไปดูหลายบริษัทประกาศโบนัสจุกๆที่จะจ่ายให้แก่พนักงานสิ้นปีนี้นะครับคุณผู้ชมดูเหตุการณ์เตือนไปอุทาหรณ์กันหน่อยแก๊สหุงต้มครับคือปกติเนี่ยถ้าเกิดมันไม่รั่วไหลก็คือใช้ได้ตามปกติเลยแต่ถ้ามันรั่วออกมาเนี่ยนะครับเราต้องจับสังเกตให้ได้ทันทีเพราะถ้าเกิดประกายไฟเสร็จปุ๊บเสี่ยงที่จะระเบิดบึ้มเลยนะครับครั้งนี้ไฟลามเกือบจะระเบิดแล้วแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดับไว้ทันแล้วมีคนตั้งสติได้รีบเข้าไปปิดวาล์วแก๊สครับ